ถ้าเราอยู่บ้านลูกอยู่บ้านแล้วไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์อะไรมากมาย วันนี้เลยมีเทคนิคการเรียนรู้ครับจาก YouTube Bob'sTalk
เรียนเลขออนไลน์ให้ได้ผล ต้อง Clever Math at Home สนุกเข้าใจง่าย จ่ายนิดเดียว
สวัสดีครับ ผมบ๊อบณัฐีโกศลพิสิทธิ์นะครับจากเพจพ่อม้าน้ำและแม่หมีกรีซลี่นะครับวันนี้อาจจะมาในมุมที่แปลกตาไปสักหน่อยนะครับแต่อยากจะบอกว่าเทคนิคการเลี้ยงลูกยังคงดีเหมือนเดิมนะครับถ้าเราอยู่บ้านลูกอยู่บ้านแล้วไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์อะไรมากมาย เพราะว่ามันมีที่จำกัดในการเล่นกิจกรรม ดังนั้นครับความคิดสร้างสรรค์ของเราต้องมา อุปกรณ์ต่างๆที่อยู่ในบ้านครับเราควรจะเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์แล้วควรจะวางกติการ่วมกันด้วยว่าเอ๊ะจะทำอย่างไรทำให้การอยู่บ้านโดยที่ไม่ออกไปสู่โลกภายนอกเนี่ยมันจะเกิดการเรียนรู้ขึ้นได้ วันนี้เลยมีเทคนิคการเรียนรู้ครับจาก YouTube คำถามคือ YouTube หลายคนหลายครอบครัวอาจจะไม่อยากให้ใช้ เพราะเนื่องจากว่ารู้สึกว่าเด็กก็อยู่กับหน้าจออยู่ตลอดเวลา แต่มีของดีอยู่ใน YouTube ด้วย และมีของที่เราต้องระมัดระวังอยู่ใน YouTube ด้วยเช่นเดียวกัน ของดีที่ว่านั้นอย่างเช่นคอนเทนต์ด้านสัตว์ต่างๆ สภาพแวดล้อมที่เกิดขึ้น หรือว่ามหันตภัยที่เกิดในโลกแห่งความเป็นจริงครับไม่ว่าจะเป็นสึนามิภูเขาไฟระเบิด แต่สิ่งเหล่านี้แหละครับที่พ่อม้าน้ำเลือกนำมาใช้ และเวลาดู YouTube กับลูกเนี่ยก็มี สอง มุมมองครับมุมมองแรกคือให้ลูกได้ดูเนื้อหาที่เขาสนใจ แต่แบบนั้นต้องจำกัดเวลานะครับว่าจะให้เขาอยู่ในโลกที่เขาสนใจมากน้อยแค่ไหน อย่างเช่นพ่อม้าน้ำอาจจะให้อิสระลูกวันละหนึ่งชั่วโมง โดยที่พ่อม้าน้ำจะไม่เข้าไประงับไม่ให้เขาดู แต่สิ่งที่เราต้องทำคือเราต้องนั่งสังเกตครับว่าเขากำลังดูอะไรอยู่ และนั่นแหละครับจะเป็นการเรียนรู้ของพ่อแม่อย่างเราเนี่ยนะครับจะได้รู้ว่าลูกกำลังชอบอะไร ลูกกำลังสนใจเรื่องอะไร โดยที่ห้ามตัดสินครับ อีกด้านหนึ่งครับคอนเทนต์ที่เราอยากจะดูกับลูกและอยากให้ลูกได้พัฒนาคอนเทนต์เนี่ยแหละครับพ่อแม่ต้องเป็นคนเลือก อะไรก็ตามที่ based on true story เพื่อให้รู้ว่าชีวิตจริงของโลกใบนี้เป็นยังไง อย่างเช่นเรื่องของเทคโนโลยีที่มันพัฒนาไปแล้ว โดรน อากาศยานไร้คนขับ ซึ่งมีกล้องสามารถซูมเข้าไปได้ ระยะห่างไกลเลย และภาพคมชัดด้วย แบบนี้นะครับก็สามารถ search ในอินเทอร์เน็ตได้เลยว่าสิ่งที่เราอยากให้เขาเรียนรู้คืออะไรบ้าง หรือใช้คำว่า new technology in life ครับแบบนี้นะครับเราจะได้เห็นมุมมองสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นใหม่ๆอยู่เสมอ บ้านของเรายังมีเครื่องไม้เครื่องมือ หรือว่าสิ่งที่เราใช้งานกันอยู่ทุกวันนี้แหละครับยังคงล้าหลังอยู่ณปัจจุบันโลกมันพัฒนาไปไหนแล้ว และนั่นแหละจะเป็นจุดเริ่มต้นแห่งการตั้งคำถามให้กับลูกนะครับว่าเราเรียนรู้อะไรจากสิ่งเหล่านั้น เราจะเป็นผู้ใช้งานหรือเราจะเป็นผู้สร้างมันในอนาคตข้างหน้าเป็นไปได้ไหม แน่นอนครับเด็กอาจจะตอบว่าโอ้เป็นไปไม่ได้เลย ขณะที่บ้านเรายังมีแบบนี้อยู่เลยมันเป็นไปไม่ได้ นี่คือสิ่งที่พ่อและแม่ต้องปรับทัศนคติครับคำว่าเป็นไปไม่ได้ค่อยๆเปลี่ยนแนวความคิดครับว่า ถ้าเราจะทำให้มันเป็นไปได้ เราจะทำยังไงดี นี่คือการตั้งคำถามนะครับเพื่อให้ลูกได้ค้นหาคำตอบ ด้วยจินตนาการของเขาครับไม่มีถูกไม่มีผิด เพราะหลายครั้งนะครับที่นักวิทยาศาสตร์เขาคิดกันบอกว่าเป็นไปไม่ได้หรอกเป็นไปไม่ได้หรอกไอ้คำว่าเป็นไปไม่ได้เนี่ยนะครับมันช่วยทำให้นักวิทยาศาสตร์เกิดแรงฮึดขึ้นมาครับแล้วก็พัฒนาสิ่งเหล่านั้นที่เป็นไปไม่ได้ จากคำบอกเล่าของใครบางคนที่ไม่เชื่อในจินตนาการ สุดท้ายสามารถสร้างสรรค์สิ่งที่ไม่เคยมีในโลกนี้มาก่อน ได้ใช้งานกันมากมายบนโลกใบนี้ อย่างเช่นนะครับให้เราใช้ตะเกียบอันยาวที่สุดในโลกเลยเพื่อสร้างเรือดำน้ำที่ยาวที่สุดในโลกถามลูกบอกว่าแล้วไอ้ตะเกียบที่ยาวที่สุดในโลกเนี่ยเราจะไปหาจากไหนลูกเนี่ยแหละครับเป็นการฝึกกระบวนการคิดอยู่เรื่อยๆนะครับกับการจินตนาการซึ่งถ้าทดสอบจินตนาการแล้วเขายอมแพ้เรามาช่วยกันคิดดีกว่าครับเอ๊ะถ้าเราอยากจะได้ตะเกียบยาวๆจริงๆมันมีที่ไหนบ้างเรามาหาคำตอบพร้อมกันไหม search หาในอินเทอร์เน็ตนี่แหละว่าตะเกียบที่ยาวที่สุดในโลกเนี่ยมันมีอยู่หรือเปล่าและยาวจริงๆเนี่ยมันยาวแค่ไหนแล้วมันจะเอาไปทำเรือดำน้ำได้ไหมสมมุติว่าถ้าตะเกียบยาวไม่พอถามลูกต่อครับว่าแล้วลูกจะสร้างเรือดำน้ำจากตะเกียบได้อีกหรือเปล่าคำถามปลายเปิดแบบนี้แหละครับและนี่คือสิ่งดีนะครับที่ช่วยทำให้ลูกพัฒนาความคิดและจินตนาการได้แบบไม่มีที่สิ้นสุดเพราะฉะนั้นครับอย่าใช้คำว่ามันจะเป็นไปได้ยังไงแต่ให้ใช้คำว่ามันจะเป็นอย่างนั้นได้ยังไงทำแบบนี้ไปเรื่อยครับผมเชื่อว่าในฐานะพ่อและแม่อย่างเราเนี่ยครับจะช่วยพัฒนาลูกให้มีกระบวนการความคิดให้มีจินตนาการให้มีความคิดสร้างสรรค์ได้อีกมากมายตั้งคำถามให้เป็น แล้วคุณจะได้ลูกคนใหม่อย่างแน่นอนครับ